สวัสดีค่ะ ก่อนออกจากบ้านนะคะอย่าลืมนะคะบำรุงผิวหน้านะคะ ล้างหน้าด้วยสบู่แล้วก็ใช้เซรั่มแล้วก็ครีมหน้าเด็กเสร็จปุ๊บนะคะ ที่สำคัญเลยอย่าลืมกันแดดค่ะ ออกจากบ้านหรือไม่ได้ออกจากบ้านนะคะ แสงนะคะ หน้าจอโทรศัพท์นะคะ หรือหลอดไฟก็ทำให้หน้าหมองคล้ำดูเนื้อครีมละเอียดมากๆค่ะ เกลี่ยง่ายนะคะ ของเราเป็นตัวปกป้องแสงสีฟ้า แสงรังสี UVA UVB นะคะ SPF 50 PA บวกๆนะคะ ตัวนี้นี่เลยเนื้อละเอียดมากค่ะ เกลี่ยง่ายค่ะ ของเรามีแร่ธาตุไทเทเนียมไดออกไซด์ซึ่งมันจะช่วยสะท้อนแสงแดดออกไป ไม่ให้หน้าเราอมแดด สาเหตุของหน้าเกิดฝ้าเกิดกระหรือหน้าหมองคล้ำก็เกิดจากแสงต่างๆเนี่ยค่ะ แต่ของเราตัวครีมกันแดด Angel Herb นะคะ เอาอยู่เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ทาทุกวันนะคะ นี่เห็นไหมคะ สังเกตได้ถ้าเกิดทาข้างนึงแล้วมันก็จะเนียนนะคะ ผิวเราก็จะช่วยกระชับรูขุมขนได้ด้วย ตัวนี้พร้อมบำรุงด้วยนะคะ จะมีตัวหัวไชเท้านะคะ ยับยั้งการเกิดเม็ดสีผิวเมลานินนะคะ ลดฝ้ากระจุดด่างดำด้วย แล้วก็มีตัวว่านหางจระเข้บำรุงไปด้วยนะคะ แล้วก็มีทานาคา มีชะเอมเทศ มีผงไข่มุกอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือที่สุดเราคัดสรรวัตถุดิบที่ดีที่สุดจากทั่วโลกเราเอามาใส่ในกระปุกนี้นะคะ ทานะอย่าลืมทาคอนะคะ นี่เลยค่ะ เนียนกิ๊บเลยค่ะ ดีมากๆนะคะ